สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมาทำวิธีนะคะไล่เพลี้ยไล่มดไล่ศัตรูพืชนะคะไล่หนอนนะคะคุณผู้ชมและสำหรับต้นพืชนะคะเช่นต้นมะเขือแล้วก็ต้นพริกนะคะต้นพืชชนิดอื่นนะคะคุณผู้ชมเมื่อมีศัตรูพืชนะคะเช่นเพลี้ยพวกมดแมลงต่างๆนะคะหนอนนะคะหนอนมาเจาะนะคะคุณผู้ชมแล้วก็นี่จะเป็นใบหงิกใบงอนะคะเกิดจากเพลี้ยนะคะคุณผู้ชมใบหงิกใบงอแบบนี้นะคะมีมดมีแมลงนะคะมีพวกเพลี้ยศัตรูพืชต่างๆนะคะคุณผู้ชม อ่ามะเขือหรือว่าพืชผักชนิดอื่นนะคะก็จะไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมและสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมีสูตรเด็ดๆเคล็ดลับดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะที่จะมาทำการนะคะขับไล่นะคะเป็นการขับไล่พวกศัตรูพืชนะคะคุณผู้ชมนะคะแม่วีก็จะใช้สูตรนี้เลยนะคะเราไปเริ่มทำพร้อมกันเลยนะคะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีจะใช้เป็นอันนี้จะเป็นยาเส้นยาสูบนะคะคุณผู้ชมแม่วีใช้หนึ่งห่อนะคะสำหรับยาเส้นยาสูบนะคะจะมีกลิ่นฉุนนะคะกลิ่นเหม็นฉุนนะคะไล่มดไล่เพลี้ยไล่แมลงนะคะไล่ศัตรูพืชนะคะที่จะคอยมาทำลายต้นพืชนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ยาเส้นยาสูบนะคะกลิ่นฉุนนะคะไล่มดไล่แมลงค่ะ ต่อไปจะเป็นมะกรูดนะคะสำหรับมะกรูดนะคะก็จะมี สารหอมระเหยนะคะตรงเปลือกนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ หอมระเหยนะคะ จะช่วยนะคะไล่ศัตรูพืชนะคะเป็นการขับไล่นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ความเปรี้ยวนะคะความเปรี้ยวของมะกรูดนะคะ ก็จะช่วยนะคะไล่มดไล่แมลงนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ต่อไปจะเป็นข่านะคะคุณผู้ชมข่าแก่นะคะอ่าแม่วีก็ได้หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้แล้วนะคะอ่าสำหรับข่าแก่ก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะแล้วก็อ่าความ ร้อนแรงของข่านะคะจะช่วยเป็นการขับไล่นะคะขับไล่ศัตรูพืชนะคะให้หนีไปจากต้นพืชนะคะอ่าให้ศัตรูพืชนะคะที่มาคอยทำลายต้นพืชนะคะให้หนีไปนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่วีจะเตรียมน้ำสะอาดนะคะสามลิตรนะคะอ่าแล้วแม่วีก็จะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะคุณผู้ชม แล้วเมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำอ่ะยาเส้นยาสูบลงไปเลยนะคะแล้วก็อ่ะตามด้วยข่านะคะนี่ค่ะแล้วก็นะคะมะกรูดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เราก็ต้มไปอีกประมาณนะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เมื่อเราต้มนะคะครบกำหนดนะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วนะคะ ก็นำมาตั้งพักให้เย็นก่อนนะคะคุณผู้ชม แล้วเมื่อนะคะเราตั้งไว้ให้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมนะคะ น้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะคะอ่า เราจะกรองเอาแต่น้ำนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่ากรองเอาน้ำแต่น้ำเลยค่ะ สามช้อนโต๊ะนะคะใส่ผสมนะคะน้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะใส่ไปเลยนะคะอ่า เราก็ได้แบบนี้แล้วนะคะจากนั้นเราก็ปิดฝาเลยค่ะแล้วเราก็นำไปฉีดพ่นนะคะกำจัดพวกเพลี้ยหนอนมดแมลงนะคะคุณผู้ชมนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะคุณผู้ชมนะคะนำไปใส่ภาชนะไว้นะคะใช้ในครั้งต่อไปได้เลยนะคะ แม่วีก็ใช้วิธีนี้และสูตรนี้เลยนะคะฉีดพ่นไปเลยนะคะใบหงิกใบงอนะคะใบไม่สมบูรณ์นะคะใบแห้งเหี่ยวนะคะมีหนอนเจาะนะคะคุณผู้ชมก็นะคะใช้วิธีนี้และสูตรนี้เลยนะคะฉีดพ่นเลยนะคะอ่า อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะคุณผู้ชมเป็นการขับไล่ศัตรูพืชนะคะให้หนีไปนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะไม่ได้นะคะมาระบาดใน ใบต่อๆไปกิ่งต่อๆไปนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะคุณผู้ชมเราก็ป้องกันไว้เลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะที่คุณผู้ชมนะคะจะนำนะคะไปขับไล่เพลี้ยมดแมลงต่างๆนะคะพวกหนอนหนอนเจาะลูกผลไม้อะไรต่างๆนะคะคุณผู้ชมก็สามารถนะคะนำสูตรนี้นะคะไป ไปใช้ได้เลยนะคะ เพียงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมศัตรูพืชนะคะก็จะหนีไปนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ